ข้าวกันใช่ไหมสองอาทิตย์แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อคะ
ไหนเล่าให้
จำไม่ได้อ๋อเขาขอเป็นแฟน
พี่ๆฟัง สองอาทิตย์
โอ
สองอาทิตย์เอ้งเหรอ
ว้าว
ปีหน้าแต่งแล้วเนาะ
ยินดีด้วย
ดีใจด้วยนะ
โทรพระแม่ลักษมีอาจไม่พอ เลยมาขอพระแม่ มาติกาจ้ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
พีทกันตพรเคลื่อนไหวหลัง I Told พระแม่มาติกากลายเป็นไวรัลฮือฮาหนักมาก เมื่อแจ็คกี้ชาเคอลีนขอฝากตัวกับบีมาติกาให้ช่วยหาคู่ หลังแก้มบุ๋มพีทสมหวัง กลายเป็นไวรัลที่ฮือฮาอย่างมากนะคะ เมื่อแจ็คกี้ชาเคอลีนได้ทำพวงมาลัยดอกไม้ไปไหว้ฝากเนื้อฝากตัวกับบีมาติกา ซึ่งบีมาติกานั้นนะคะ เคยเป็นคิวปิดทำให้คู่ของแก้มบุ๋มปรียาดากับพีทกันตพรสมหวังมาแล้ว งานนี้แจ็คกี้เลยขอฝากเนื้อฝากตัวทันทีเพราะอยากสมหวังบ้าง โดยเจ้าตัวนะคะได้โพสต์ภาพคลิปขณะนำพวงมาลัยมาไหว้บีมาติกาถึงบ้าน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า มาฝากเนื้อฝากตัวค่ะ ทางด้านบีนะคะก็ตอบกลับว่าต้องได้ต้องได้ค่ะ
โทรพระแม่ลักษมีอาจไม่พอ เลยมาขอพระแม่ มาติกาจ้ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
หลังจากคลิปนี้นะคะเผยแพร่ออกไป ก็มีเพื่อนๆคนบันเทิงนะคะ เข้ามาขอให้ได้พูดดีๆ จากพระแม่มาติกามากมาย อาทิ คุณแม่นุ้ยสุจิรา ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอบ้างได้ไหม งานนี้เนี่ยทำเอาแจ็คกี้นะคะ ถึงกับเข้ามาตอบกลับอย่างตกใจนะคะว่าฮะรวมไปถึงทางด้านแม่บีมาติกานะคะ ก็เข้ามาตอบกลับแจ็คกี้นะคะว่าต้องได้ต้องได้ค่ะและแจ็คกี้นะคะ ก็เข้ามาตอบกลับว่าแถวยาวอยู่นะ ต่อมานะคะด้าน ไอ จี ของบีมาติกานะคะก็เคลื่อนไหวเช่นกัน โดยเธอนั้นนะคะได้นำคลิปของแจ็คกี้ชาคลีนมาลง ไอ จี พร้อมระบุแคปชั่นว่า วันนี้มีคนเอาพวงมาลัยมาบูชา สงสัยต้องได้คู่เร็วๆนี้แน่เลย หลังจากคลิปนี้นะคะเผยแพร่ออกไป พี่พีนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ขอบคุณสำหรับคู่ของลูกนะครับ ด้านบีมาติกานะคะก็เข้ามาแซวกลับว่าไม่ขออะไรมาก ขอแค่ ยี่สิบแปด กะรัตน้อยกว่าน้องกอบอพอแล้วจ้า นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแม่พลอยอัยดาแฟนของการกันตถาวรนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเลิศต้องทำเดี่ยวแล้วแม่ และด้านบีมาติกานะคะก็เข้ามาตอบกลับว่าคู่นี้ส่งถึงฝั่งแล้วนะแม่ ซึ่งคู่ของกันและก็พลอยนะคะ ก็ได้รับการแนะนำจากพระแม่มาติกาเช่นเดียวกับคู่ของพี่พีและก็แก้มบุ๋มค่ะ สาเหตุที่กลายเป็นไวรัลดังนะคะ ก็เพราะว่าบีมาติกาเคยเล่าในรายการแฉ ที่มาออกรายการด้วยกันกับแก้มบุ๋มนะคะ โดยบีเนี่ยได้เล่าว่า เธอได้ทำเพจแม่สื่อแม่ชักเป็นแค่ประชาสัมพันธ์ให้ลงโปรไฟล์ไว้ แต่เราเนี่ยไม่ได้ไปติดต่ออะไรให้เขานะคะ เขาเนี่ยก็ไปเดียวกันหลังไมค์เอง สมหวังไปหลายคู่แล้ว ในวงการบันเทิงนะคะ ก็สำเร็จไปหลายคู่ที่บอกไว้นะคะ ก็มีการพลอย ตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงวัยรุ่นเราเป็นเพื่อนทั้งคู่เลย การชอบพลอยเราก็จัดให้เลย ดีใจมากที่เขาสร้างครอบครัวอบอุ่น ส่วนคู่ของแก้มบุ๋มกับพี่พีททางบีนะคะได้เล่าว่า วันนั้นบีเนี่ยไปงานของแกรมมี่แล้วแก้มบุ๋มก็มาแนะนำตัวแล้วบอกว่า ตอนนี้แก้มบุ๋มโสดอยู่ จากนั้นก็หายไปประมาณ สองสาม อาทิตย์ แก้มบุ๋มก็ไลน์มาหาอีกรอบแล้วบอกว่า พี่บีโสดหาแฟนให้หน่อย และบีนะคะก็รู้จักพีทเจ้าของโรงพยาบาลและก็นักธุรกิจ ตอนนั้นพี่พีทเนี่ยก็โสดนะคะ บีก็เลยส่งโปรไฟล์ไปให้พีทแต่ส่งเป็น สิบ คนทั้งในวงการและก็นอกวงการ มีดารากว่า สี่ถึงห้า คน แต่สุดท้ายพีทเนี่ยก็เลือกแก้มบุ๋ม และบีนะคะยังบอกอีกว่าที่แนะนำพี่พีทให้เลือกแก้มบุ๋มเพราะว่าพี่พีทเนี่ยไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ hang out ไม่สังสรรค์ไม่ปาร์ตี้ชีวิตอยู่กรอบเลยส่งแก้มบุ๋มไปเพื่อให้ชีวิตพีทมีสีสัน แต่ให้ทั้งสองคนเนี่ยไปดีลกันเอง แก้มบุ๋มและพีทเนี่ยก็ไปกินข้าวแล้วก็คุยกันสองอาทิตย์ พีทขอแก้มบุ๋มเป็นแฟนแล้วก็ขอแฟนไม่พอ วันวาเลนไทน์พีทเนี่ยก็ให้ทั้งดอกไม้แล้วก็นาฬิกาปาเต๊ะทั้งที่เพิ่งเจอกันและเขาสองคนเนี่ยก็กำลังจะแต่งงานกัน
ข้าวกันใช่ไหมสองอาทิตย์แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อคะ
ไหนเล่าให้
จำไม่ได้อ๋อเขาขอเป็นแฟน
พี่ๆฟัง สองอาทิตย์
โอ
สองอาทิตย์เอ้งเหรอ
เธอเธอเอาอะไรให้น้องบ้างอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็มีทั้งดอกไม้
เออ
แล้วก็มีของขวัญ
ค่ะ
เธอเธอให้ของขวัญอะไรน้องอะเออให้นาฬิกาปาเต๊ะ
ว้าย
ตกใจ
เธอจะมีเขา
อยู่แล้วไม่เหงา
คนอื่นเวลาคู่รักเข้ามาจะถามบุพเพสันนิวาสมีไหมของเธอมีบุพเพสันนิวาสของเขาไหม
เออมีมะ
หนูว่าเขารู้สึกว่าเขาเจอหนูแล้วเขามีมากกว่า
ว้าย ปีหน้าแต่งแล้วเนาะ
ยินดีด้วยยินดีด้วยจริงๆ
เออ ดีใจด้วยนะ
มารอลุ้นกันค่ะว่าคู่ของแจ็คกี้ชาคลีนนั้นนะคะ จะเป็นหนุ่มคนไหน นอกจากจะ I Told พระแม่ลักษมีแล้วมาดูกันว่าถ้า I Told พระแม่มาติกาด้วยแจ็คกี้เนี่ยจะสมหวังหรือไม่
เลยมาขอพระแม่ มาติกาจ้ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ